สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่การแถลงข่าวของศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือศบคจากทำเนียบรัฐบาลประจำวันจันทร์ที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับวันนี้หลายคนเองอาจจะได้ติดตามตัวเลขผ่านเพจศูนย์ข้อมูลโควิด สิบเก้า อาจจะเริ่มเห็นแนวโน้มเรื่องของทิศทางที่เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่น้อยกว่าหลายวันที่ผ่านมารวมถึงตัวเลขผู้ที่ได้รับการรักษาจนหายนั้นก็ยังคงเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับวันนี้สถานการณ์ของภาพรวมรวมถึงประเด็นสำคัญจากทางศบคจะมีประเด็นสำคัญอะไรที่อยากจะสื่อสารไปยังพี่น้องประชาชนบ้างนั้นนะครับติดตามได้จากท่านโฆษกศบคนะครับนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับการแถลงข่าวนะครับในวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ หลังการประชุมที่มีของทางสปกสบค และก็ อี โอ ซี ของทางกระทรวงสาธารณสุขซึ่งมีกันทุกวันเลยนะครับ วันนี้ก็มีสาระการประชุมที่เชื่อมโยงมานะครับก็ภาพของสถานการณ์อันนี้เป็นปกติอยู่แล้วนะครับแล้วก็ภาพของทางสปกกตมนะครับซึ่งก็จะเป็นศูนย์บูรณาการซึ่งทางท่านเลขาสมช ในฐานะที่เป็นประธานที่ประชุมของสปกสบคก็อยู่เป็นผู้ที่ดำเนินการประชุมเพื่อที่จะรับทราบ ปัญหาของพื้นที่สีแดงนะครับสีแดงเข้มประมาณสักยี่สิบเก้าจังหวัดก็เป็นการทำ teleconference กันเข้ามาด้วยนะครับ ไปสถานการณ์ของโลกก่อนเลยแล้วกันนะครับ อันดับของประเทศไทยยังอยู่ที่ยี่สิบเก้านะครับ วันนี้เพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยแปดสิบแปด นะครับแล้วก็เสียชีวิตไปหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด มาดูในอันดับของ โลกก็เป็นสหรัฐอเมริกายังเป็นอันดับหนึ่งนะครับ วันก่อนนี้เขามีตัวเลขระดับเป็นแสนเลยนะครับแสนห้าบ้างแสนหกบ้างนะครับวันนี้อยู่ที่ สามหมื่นห้าพันห้าร้อยแปดสิบหก สำหรับรายใหม่นะครับแล้วก็ประเทศอินเดีย สามหมื่นเก้าพัน นะครับก็เป็นรายสะสมรองลงมาก็คือสามสิบสามล้านเศษๆนะครับ บราซิลเป็นอันดับสามครับยี่สิบกว่าล้านคนนะครับแต่ว่าพบประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ ตอนนี้ตัวเลขเนี่ย ที่ประเทศใกล้เคียงกันกับเราในประชากรก็คือสหราชอาณาจักรวันนี้เจอไป สามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะฮะ สามหมื่นเจ็ดพันสิบเอ็ด รายนะครับตัวเลขรวมก็ไปหกล้านเก้าไปแล้วนะครับ ทำให้ยอดรวมของทั้งโลกนี้สองร้อยยี่สิบเอ็ดล้านเศษๆไปแล้วนะครับแล้วก็เสียชีวิตตอนนี้อยู่ที่สี่ล้านห้าเพิ่มขึ้นใหม่คือ หกพันหกร้อย กว่านะครับ ก็นำเรียนว่า เรื่องต่างๆเหล่านี้เป็นตัวเลขที่เราต้องเทียบเคียงของทั้งโลกขึ้นมาเพราะว่านี่คือการเรียกว่าเป็นการเป็นโรคระบาดเพราะฉะนั้นในพื้นที่ทุกที่ของโลกก็มีการระบาดในการเกิดขึ้นแล้วก็ลดลงแตกต่างกันไปแล้วแต่ช่วงนะครับอย่างเช่นของอินเดียที่สูงมาก่อนหน้าเราตอนนี้ก็ลงมานะครับแต่ตัวเลขก็ยังอยู่ สามหมื่นเก้าพัน ในรายใหม่นะครับ แล้วก็ทาง มาเลเซียก็วันนี้เยอะกว่าเรานะครับ สองหมื่นสามร้อยเก้าสิบหก ญี่ปุ่นนะฮะเพิ่ง จบของการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกไปนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ สองหมื่นสาม ร้อยเก้าสิบหก นะครับประทานโทษครับอันนั้นคือมาเลเซียญี่ปุ่นนี่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันสิบสอง นะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็มาดูเวียดนามครับก็ยังเป็นหลักหมื่นนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นะครับสิ่งที่เราต้องเผชิญกันทั้งโลกก็คือภาวะของการระบาดของโรคจะไปสิ้นสุดอยู่ที่ตรงไหนอะไรอย่างไรเนี่ยนะครับของแต่ละพื้นที่ก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นต้องเรียนรู้จากต่างประเทศไปด้วยนะครับ มาดูใน รายใหม่ที่เป็นตารางนะครับที่สะสมตั้งแต่หนึ่งเมษาขึ้นมาเนี่ยนะครับตอนนี้ตัวเลขอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่น กว่านะครับถ้าสะสมตั้งแต่ปีที่แล้วก็ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น กว่านะครับหายป่วยวันนี้เพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบสี่ นะครับแล้วก็เสียชีวิต เมื่อกี้พูดไปแล้วนะครับแต่มาดูตัวเปอร์เซ็นต์ครับของโลกนี่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยอยู่ที่อัตราการเสียชีวิตอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ก็นำเรียนว่าสิ่งที่เราพยายามทำกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นภาคของการรักษาหรือภาคของการให้วัคซีนนะครับเพื่อครอบคลุมของกลุ่มเป้าหมายจะช่วยลดการเจ็บหนักและเสียชีวิต เขาบอกว่าการเป็นโรคต่างๆเนี่ย เดิมที่เรากังวลใจและกลัวกันมากก็คือว่าการเสียชีวิตและการเจ็บหนักสองประเด็นนี้นะครับที่เป็นตัวที่จะชี้ขาดว่าโรคนั้นมีความรุนแรงมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าตัวเลขของการเสียชีวิตเยอะแล้วก็ตัวเลขของการป่วยหนักต้องใช้ทรัพยากรของโรงพยาบาลมาก ตรงนี้ก็คือความรุนแรงของโรคมากนะครับแต่ของเราเมื่อเราเปรียบเปรียบเทียบกับของทางทั้งทั้งทั้งโลกแล้วเนี่ยนะครับของเราก็ยังอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สอง ก็ถือว่าอัตราการเสียชีวิตของเราน้อยกว่าประมาณครึ่งหนึ่งของทั้งโลกนะครับนี่ก็คือสิ่งที่เราพยายามทำก็ขอทุกท่านได้ช่วยกันนะครับในการดูแลสุขภาพของท่านเป็นอย่างดีแล้วโดยเฉพาะกลุ่มเป้าหมายที่อยากจะให้เข้ามาฉีดวัคซีนก็คือที่เราเรียกเป็นโค้ดว่าหกศูนย์แปดก็คือหกสิบปีกับแปดกลุ่มนะครับกลุ่มคนที่มีโรคประจำตัวนะครับ ฉีดวัคซีนไปแล้วเท่าไหร่ครับเมื่อวานนี้นะครับก็ รวมขึ้นมาเนี่ยนะครับเข็ม ทั้งหมด สามสิบห้าจุดเก้า ล้านเกือบเกือบสามสิบหกล้านแล้วล่ะครับเข็มที่หนึ่งเมื่อวานนี้ฉีดไปแล้ว แสน สองหมื่น เก้าพันกว่ารายนะครับแล้วก็เข็มที่สองนี่แสน เก้าหมื่นห้าพันกว่ารายนะครับแล้วเข็มที่สามนะครับหกร้อยหกสิบราย มาดูตรงเสียชีวิตแล้วก็หนักเนี่ยนะครับฟ้าสีฟ้าขวามือเนี่ยนะครับตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันหกร้อยยี่สิบสอง รายอยู่ในโรงพยาบาล สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับมาดูตรงอาการหนักตรงนี้ครับ สี่พันหกร้อยหนึ่ง กับใส่เครื่องช่วยหายใจหนึ่ง หนึ่งพันสิบสาม ตรงนี้แนวโน้มลดลงเรื่อยๆก็ถือเป็นข่าวดีนะครับที่เราจะได้ ใช้ทรัพยากรของโรงพยาบาลลดน้อยลง มาดูคนที่กลับมาจากต่างประเทศครั้งนี้มีภาพที่แตกต่างไปครับกัมพูชาเข้ามาทาง ด่านพรมแดนทางบก นะครับก็มี ทั้ง สองสามวันนี้นะครับตั้งแต่สามแล้วก็สี่กันยานะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ ต่อเชื่อมกันกับเราเพราะฉะนั้นตรงนี้ โดยส่วนใหญ่ก็เป็นยังเป็นกลุ่มของ พนักงานออนไลน์ทั้งหลายที่เราเคยได้ยินนะครับก็ยังมาอยู่กลับมาจากสหรัฐอเมริกาหนึ่งรายอันนี้ก็อยู่ที่โรงพยาบาลเอกชนที่ชลบุรีนะครับ ที่เราจะเห็นว่ามีคนที่มาที่ การเข้าพักในประเทศไทยเราก็ยังมีอยู่เรื่อยๆนะครับ มาดูเป็นแผนภาพที่เป็นกราฟนะครับก็จะเห็นว่าทิศทางลงของกราฟเนี่ย อาจจะทำให้เราได้สบายใจขึ้นบ้างนะครับเพราะว่าในช่วงของปลายเดือน สิงหานะครับซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างหนักนะครับ ในช่วงตรงนั้นกรกฎาสิงหาเนี่ยนะครับเราผ่านช่วงเวลาตรงนี้มานะครับจะเห็นว่าภาพของกรุงเทพ นะครับที่เป็นสีน้ำเงินภาพของทางต่างจังหวัดซึ่งเป็นสีเขียวสองภาพนี้คล้ายๆกันแล้วนะครับ แล้วก็สะท้อนภาพไปเป็นภาพสีแดงของทั้งประเทศนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ตรงนี้บอกอะไรบ้างครับมาดูท่านจำได้ไหมครับผมเคยนำภาพของการ เอ่อเขาเรียกคาดการณ์ภาพของการคาดการณ์ มีกราฟเส้นที่เป็นสีเขียวเนี่ย ที่เราอยากให้เป็นนะครับ เราทำการเรียกว่า semi lockdown หรือล็อกดาวน์ที่ผ่านมาในช่วงของประมาณเดือนกรกฎาเนี่ยนะครับ กรกฎาสิงหาแล้วเรามาต่อที่สิงหาด้วยนะครับ ได้รับความร่วมมือในระดับหนึ่งก็เลยทำให้ กราฟเนี่ยลดลงมาเป็นสีเขียวได้จะเห็นนะครับว่ากราฟจริงก็คือเส้นสีส้ม นะครับเราอยากจะให้เป็นสีเขียวปรากฏว่าก็ลดลงมาได้ตามสีเขียวสำหรับรายใหม่อย่างที่ว่า แต่เกิดจากมาตรการของการเข้มข้นในการร่วมมือกันในการลดกิจการกิจกรรมทั้งภาคเอกชนนะครับแล้วก็ภาคประชาชนร่วมมือกันอย่างดี วันนี้ที่เป็นเส้นสีส้ม มาแตะลงมาต่ำกว่าเส้นสีเขียวถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วนะครับ แต่ว่าท่านไปดูเส้นสีเขียวนะครับว่าณตอนนี้ ถ้าเราผ่อนคลายมาตรการ มาตรการต่างๆนี้ช่วงเวลาตอนนี้ก็จะ ไปถึงประมาณสองถึงถึงประมาณสิบสี่ กันยายนเนี่ยนะครับจะต้องมีการประชุมกันคาดว่าจะมีการประชุมกัน ในวันไม่ไม่ปลายสัปดาห์นี้ก็ต้นสัปดาห์หน้านะครับว่าเราจะคงมาตรการมาตรการกันต่อไหม แต่ต้องบอกว่า กราฟเส้นสีส้มวันนี้เนี่ยคือสิ่งที่เป็นผลจากการทำงานกันอย่างหนักของภาคประชาชนภาคผู้ประกอบการที่เสียสละปิดร้านปิดอะไรทั้งหลายมาเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้ว ก็เลยเห็นเส้นสีส้มของวันนี้นะครับ แต่ณวันนี้ เรามีการปรับมาตรการ ภาษาของทางสื่อออกไปคาดไปพาดหัวว่าเป็นการผ่อนคลายแล้วนะครับ <laughs> ก็เลยเห็นบรรยากาศของคนเข้าห้างนะครับคนที่ไป อยากจะซื้อข้าวซื้อของหรือออกไป ทำธุรกิจต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับตรงนี้ก็ขอให้ท่านได้ ดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะไม่ฉะนั้นแล้วนะครับท่านจะเห็นปลายเส้น ของเส้นสีเขียวครับ ซึ่งในตามการคาดการณ์เนี่ย เขาบอกว่ามันจะมีแรงเฉื่อยหรือแรงควบคุมได้ประมาณสักถึงประมาณปลายเดือนนี้ แล้วไปถึงต้นเดือนของ ตุลาคม เส้นเหล่านี้ จะพุ่งขึ้นครับหมายถึงว่าจะมีคนไข้ ที่ป่วยขึ้นมากขึ้นกว่านี้อีก ตรงนี้แหละครับที่ผมน่ากลัวแล้วไปดูนะครับเส้นสีเขียวตรงนั้นเนี่ยถ้าคุมไม่ดีเนี่ยจะไปแตะที่ สามหมื่น ต่อวันอีกทีได้เหมือนกัน ก็ขออนุญาตได้กราบเรียนว่าทุกจังหวะ ทุกก้าวนี้เราใช้วิทยาศาสตร์ในการพูดคุยกันแล้วก็นี่คือการคาดการณ์จากทีมของทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้แจ้งมาผมก็มีหน้าที่สื่อสารและขอความร่วมมือท่านได้กรุณาช่วยกันในการที่จะ กาดจะตกอย่างที่ว่านะครับในทุกๆกิจกรรมที่ท่านต้องไปทำนะครับนี่คือสิ่งที่ต้องเตือนกันไว้ตั้งแต่เดี๋ยวนี้เลยนะครับ มาดูสิบอันดับ รายใหม่นะครับกรุงเทพมหานครสมุทรปราการสมุทรสาครชลบุรีเพชรบูรณ์ระยองนนทบุรีพระนครศรีอยุธยานครราชสีมาและราชบุรีนะครับ มีเป็นหลักพันอยู่ที่เดียวก็คือกรุงเทพมหานครซึ่งวันนี้เราก็คุยกันอยู่พอสมควรครับเดี๋ยวผมจะจะให้ไปดูตัวเลขของกรุงเทพมหานครอยู่อยู่ที่ไหนบ้างนะครับหลังจากที่มาดูกราฟนี้ก่อนครับ จะเห็นว่าภาพของทาง สีเขียวๆเนี่ยก็ยังทรงๆนะครับ เป็นเหลืองเป็นแดงเป็นส้มที่ยังคงสภาพมาหลายๆวันนี้ยังเป็นภาพเดิมอยู่นะครับแต่แนวโน้มคือพื้นที่เนี่ยไม่ได้แตกต่างกันสักเท่าไหร่นักนะครับแต่ว่าตัวเลขค่อนข้างที่จะลดลงนะครับ ไปดูผู้เสียชีวิตครับกรุงเทพมหานครลดลงมาเหลือยี่สิบสี่นะครับ ในภาคกลางก็จะเป็นสมุทรสาครอันนี้เยอะหน่อยสิบเจ็ดนะครับ ปทุมธานีสิบหกแล้วก็นครปฐมสิบเอ็ดนะครับนอกนั้นก็เป็นเลขหลักเดียวเกือบทั้งหมดเลยนะครับ มี ชลบุรียี่สิบแล้วก็ พระนครศรีอยุธยาสิบสองแล้วอ่างทองสิบเอ็ดรวมถึงสระบุรีอีกสิบนะครับนอกนั้นก็เป็นเลขตัวเดียวทั้งหมดอันนี้ก็กระจายไปทุกที่นะครับแต่ภาพยังคงซ้ำเดิมๆอยู่ก็คือกลุ่มหกศูนย์แปดที่ว่านะครับหกสิบปีขึ้นไปบวกกับโรคเรื้อรังนะครับรวมกันแล้วทั้งหมด เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ และครั้งนี้มีเด็กเสียชีวิตด้วยครับอยู่ที่จังหวัดตาก รายนี้มีโรคประจำตัวอายุสิบสามปีนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างนี้ก็จะเห็นว่ามีทั้งน้ำหนักมากมีทั้งโรคไตทั้งติดเตียงอะไรทั้งหลายมีรายละเอียดที่เราจะเน้นย้ำว่าทำไมเราถึงต้องเชิญคนกลุ่มนี้มาฉีดวัคซีนก่อนนะครับ ไปดูกับคาบกราฟของการเสียชีวิตครับ ที่เป็นการคาดการณ์อันนี้พอ ให้เห็นผมก็เอามาเตือนกันด้วยนะครับว่า เส้นเสียชีวิตเนี่ยก็เกาะไปกับเส้นสีเขียวเหมือนกันครับซึ่งก็เป็นไปตามการคาดการณ์ซึ่งต้องบอกว่าแม่นมากนะครับจะบอกว่าเป็นหมอดู ทางกระทรวงสาธารณสุขใช้ข้อมูลกันมาพัฒนาข้อมูลกันมาเป็นปีๆนะครับ ซึ่งก็ได้เห็นภาพว่าเราทำตรงนี้ตอนนี้เราอยู่เส้นสีเขียวอยู่ แต่ข่าวดีอย่างที่ว่าอยู่ไม่นานกับเรานะครับ ประมาณสักตุลาก็จะไปพุ่งขึ้นมาอีกแต่ว่าแนวโน้มอันนี้พุ่งก็ไม่สูงเท่ากับ รายใหม่นะครับอันนี้อาจจะเป็นจากการที่เราได้รับวัคซีนให้วัคซีนกับผู้สูงอายุกับผู้ที่ อยู่ในแปดกลุ่มโรคนี้พอสมควรนะครับ กรุงเทพมหานครวันนี้ได้มีการนำเสนอภาพของตัวเลข สามพันหกร้อยสิบ รายเนี่ยนะครับว่ามาจากไหนบ้าง เขาก็ แจกแจงมาครับมีภาพถัดมานี้ก็คือ แบ่งเป็นเขตต่างๆห้าสิบเขตครับ เราจะเห็นว่ามีห้าเขตแรกเนี่ย เกินร้อยนะครับก็คือหลักสี่จอมทองบางกะปิบางขุนเทียนบางคอแหลมนะครับตั้งแต่หนึ่งร้อยสามสิบห้าแล้วไล่ลงไปถึงหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับ หนองแขมประเวศบางบอนธนบุรีและบางแคอันนี้ก็เป็นเลขสองหลักนะครับ แล้วก็ไล่ลงไปเนี่ยในทุกเขตมีทั้งหมดเลยนะครับ ห้าสิบเขตพบว่ามีเคสใหม่ทั้งหมด ถ้าบอกว่ากรุงเทพมหานครเท่ากับ ประเทศไทยเนี่ยนะครับสมัยแต่ก่อนตอนนั้นตัวเลขเรายังไม่ได้เป็นหลักพันนี่วันเดียวเขา สามพัน กว่าเพราะฉะนั้นต้องฝากพี่น้องประชาชนที่อยู่ในกรุงเทพมหานคร นะครับได้ดูแลกิจการกิจกรรมของตัวเองให้ดีเพราะว่าตอนนี้การเปิดกิจการกิจกรรมที่เราเห็นเป็นภาพของความแออัดแน่นนะครับมีคนเข้าไปยังห้างสรรพสินค้ารอเข้าตั้งแต่เช้านะครับจำนวนมากก็อยู่ที่หลากหลายพื้นที่นะครับอันนี้ก็นำเรียนว่า พื้นที่ของกรุงเทพมหานครก็เล็กอยู่แล้วนะครับแล้วก็พวกเราก็อยู่กันอย่างแออัดอยู่แล้ว สถานที่ต่าง